สบายดีพี่น้องเบิดสกูทุกคนพี่น้อง ตอนแรงเนาะ แต่อ้นเพิ่นก็ใส่ฝุ่นผักเด้อพี่น้องเด้อ ผักบงเด้อพี่น้อง ใส่ฝุ่นผัก
ดอกก็บ่ขึ้นเลยผักโบก
มันก็เขียวงามเด้อเฮ้ย
เขียวแล้วมันบ่ขึ้นมันบ่สัก
สบายดีพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเนาะเพิ่นสินะกันเนาะพี่น้อง ผักพี่น้องเอ้ย ใส่ฝุ่นผักผักที่ สาวตู่กับลุงวงเพิ่นเอามาให้เลยพี่น้อง เราคิดเงินอยู่บ่เฮ้ย เป๋าเท่าไหร่นะ
แล้วแล้วเพิ่นสิคิดเงินคิด
อ๋อเอามาให้ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาให้ซื่อ
พักตอนแรกนี่เราบ่ฮดเลย
ดีเนาะ ส่งพอตู่ น้องตู่พะวง อันนี้ก็เป็นขี้ งัว ที่ตาอ้นเก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะ เก็บกับสาวอ้นน้อยมื้อนั้น อันนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ็ดตอนนี้มันก็ บ่แดดนะ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนมันสิบ่แดดมันสินั่น ยังสิหดอยู่บ่นี่เฮ้ย
ฮดเนาะ
อืมเดี๋ยวค่อยหดให้ เบิดเบิดแล้วบ่จะใส่เบิดแล้วบ่นี่
อะไร
ฝุ่นนี่เบิดเท่านี้บ่
บ่ถึงนี้นะ ผักบัวก็บ่ขึ้นเลย ดอกเลยผู้ออกดอกเลย
ใส่ดอกมันเฮ้ย ออกดอกผักบัวอันนี้มันจะบ่งามปานใดพี่น้อง หดทุกมื้อได้นี่ อืมหมักแตงครับพี่น้องเอ้ย หมักแตง
มันสิไปเกี่ยวขึ้นไม่ใช้นะบัด
สิขึ้นดอกขึ้นตามหลังดอก
หลังดอกอะซั่น
เกี่ยวขึ้นตามเครือเลยเนาะพี่น้อง มาแล้วเราก็หาสิหาไม้น้อยๆมาซักแซมๆแบบของอาวที่เราไปสอด ถ่ายเลยพี่น้องเอ้ยของอาวสิงนะ เพิ่นเฮ็ดแบบสิเป็นข้างน้อยๆเนาะสิใส่อีหยังละ ไม้ไผ่นะพี่น้อง เฮ็ดด้วยน้ำไม้ไผ่เนาะ อันดินถัดไปก็สิเป็นของสาวอ้นน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็สิกำกำลังซื้อเนาะ เงินเพิ่นก็ได้มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้ย ดีใจสาวแทนสาวอ้นน้อยเด้อพี่น้อง พุ่นละดินถัดไปของน้องเมฆ ของน้องเมฆเป็นของอ้นน้อย น้องของพระเฒ่าวันนะพี่น้องเพิ่นแบ่งขายให้ ใส่ฝุ่นผักเนาะ
บักนาวออกหมากอะไรนะออกดอกเลย
ออกดอกแล้วของนาวนะ
ออกดอกก็บ่ได้กินหมาก
เป็นไดเฮ้ย กวน <laughs> นี่ต้นบักนาวของพี่น้อง ออกดอกแล้ว เพิ่นก็แซมเด้อพี่น้องเด้อ
เจ็บหัวก็เจ็บหัว ไหนก็หน้าหดเด้อพี่น้องมัน เอาจะปล่อยปลาใส่หันบ่แม่นบ่
ปล่อยบ่หลายนะ คุณได้ทั้ง เราต้องเบิ่ง
อยู่ในนี่มีนายผักสลัดเด้อ กับผักอีตู่ ผักสลัดนี่ผักอีตู่ จีบๆกันเลยบัดนี้ หว่าน ใส่น้ำตัวนั้นพอบ่แตกเลย ใช้นี่ซ้ำจุ่มซ้ำสิจุ่มกันบัดนี้ ผักเฮาบ่อยากสัตว์ปานใดพี่น้อง คงใส่แต่ฝุ่นขี้งัวเนาะใส่แต่ฝุ่นขี้แวะบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันโลด บ่อยากสัตว์บ่อยากงามปานใด
ผักชีบ่งามแล้วผักชี
อื้อบ่งามแหละเหลืองเขาเหลืองเขาสิตายล่ะ สิบ่ได้กินซ้ำสิตายก่อน มันเค็มโพดบ่อยากเฮ้ย
ย่านเด้ เอาบอกมาลุกกินได้เลยเนาะเฮ้ย
เออ กินได้แล้วของปลอม ผักบัวกะหรี่กินได้แล้วหลิกินใบมัน ปกติมันต้องสัตว์กว่านี้ ยันว่าบ่พอฝุ่นเนาะ ซุมนั้นผักเสริมน่ะอยากได้ฝุ่นหลายอยู่นะ ปลูกหลายก็บ่มีฝุ่นใส่ ขี้งัวแถวนี้ก็เริ่มเบิดแล้ว เสริมเฮานี่กำลังงามเลยพี่น้อง กำลังแตก เฮ็ดลาบเฮ็ดพิซังก็ บ่ได้ซื้อแล้วเก็บนี่ได้แล้ว อันนี้ก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณเบิดทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตามทางช่องลุงนภาสาวเซโนเลยจ้าเด้อ หดหมักแตงเลย หมักแตงเฮาก็ออกดอกออกหมากเลยได้ หักข้างเฮานี่ก็ จักเป็นอะไรบุบัดนี้เฮ็ดบ่เป็น แต่มันสิขึ้นได้จักหยัง